ก่อนจะไปรับชมคลิป อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ให้ช่องผมด้วย เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป ขอบคุณครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านอีกครั้งนะครับ อยู่กับผม mystyle marvel อีกครั้ง และในวันนี้ผมจะมาพูดถึงแนวอนิเมะเรื่องหนึ่งที่มีทั้งคนที่ชอบและคนที่ไม่ชอบ มันไม่ใช่แนวอนิเมะที่คนทุกคนจะสามารถเข้าถึงได้ นั่นก็คือ Dark Fantasy นั่นเองครับ และในวันนี้ผมจะมาอธิบายว่าแนว Dark Fantasy นั้นมีเสน่ห์ยังไง ทำไมผมถึงชื่นชอบอนิเมะแนวนี้มาก ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยครับ โอเคครับ มาเริ่มกันที่ชื่อเลยดีกว่า คำว่า Dark Fantasy เกิดขึ้นจากคำสองคำ คำแรก Dark คำที่สอง Fantasy โดยที่ Fantasy นั้นจะหมายถึงโลกมหัศจรรย์ โลกในจินตนาการ ซึ่งโลกในจินตนาการของเราทุกคนล้วนไม่เหมือนกัน ในความคิดของแต่ละคนโลกจินตนาการของคนแต่ละคนล้วนแตกต่างกันออกไป แต่เมื่อคำว่า Fantasy ได้มารวมกับคำว่า Dark เมื่อไหร่ โลกจินตนาการที่สวยงามนั้นจะเปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิง โดยคำว่า Dark Fantasy หรือ Fantasy มืด มันคือแนวอนิเมะอีกหนึ่งแนวที่ให้อารมณ์พิเศษจากอนิเมะทั่วๆไป แฟนตาซีทั่วๆไปจะนำเสนอความสวยงามของโลก ความสวยงามของเหล่าประชากรและคนในนั้น แต่ Dark Fantasy จะนำเสนอถึงโลกที่โหดร้าย โลกหลังสงคราม โลกหลังการปฏิวัติ โลกที่เกิดขึ้นจากความขัดแย้งและสิ่งต่างๆมากมาย นั่นคือความหมายของ Dark Fantasy นั่นเอง แต่ Dark Fantasy นั้นมีหลากหลายรูปแบบ ก็จะแบ่งด้วยแนวอนิเมะแยกออกมาเป็น 3 แบบ แบบที่ 1 ครับ dark ต้นแต่หวานท้าย ยกตัวอย่างเช่น Ancient Magus Bride หรือโดโรโรสองเรื่องนี้มีสิ่งสองสิ่งที่เหมือนกัน นั่นก็คือ เนื้อหาช่วงต้นจะนำเสนอความโหดร้าย ที่ตัวละครหลักของเราต้องเจอ ตัวอย่างเช่นโดโรโรพระเอกของเราถูกสังเวยอวัยวะหลายส่วนออกไป ตั้งแต่ยังทารก เพื่อให้พ่อของเขานั้นสามารถครองแคว้นได้ต่อไป พระเอกของเราก็ยังโชคดีที่มีคนมาช่วยไว้ พระเอกของเราได้ชิ้นส่วนร่างกายที่เทียมขึ้นมา ไม่ว่าจะเป็นแขนขาตาหู ไม่เว้นแม้แต่ใบหน้า นั่นเองครับ อีกเรื่องครับ Ancient Magus Bride ลิเซตัวหลักของเรื่องถูกขายเป็นทาสรับใช้ให้กับปีศาจแต่ถึงกระนั้น ปีศาจที่เลี้ยงดูเขาก็เป็นปีศาจที่ดี และคอยสั่งสอนเวทมนต์และหลายสิ่งหลายอย่างให้กับตัวลิเซเองด้วย เป็นเรื่องอีกเรื่องหนึ่งที่เนื้อหาค่อนข้างอบอุ่นมากเลยครับและมีปมปัญหาตัวละครอีกมากมายทำให้เราอยากรู้ด้วยครับ ขอแนะนำให้ลองหาดูทาง AIS Play นะครับ ต่อมาครับ หวานต้นแต่ dark ท้าย ชื่อเลยครับอนิเมะแนวนี้มักจะนำเสนอความสวยงามความน่ารักในช่วงแรกของอนิเมะแต่พอเริ่มเข้าช่วงหลังตัวละครฉากต่างๆ เนื้อหาของอนิเมะจะเข้มข้นขึ้นและโหดร้ายยิ่งขึ้น ยกตัวอย่างเช่นโฮเซกิโนคุนิ Made in Abyss Plastic Memory และ โซมารี in the Spirit Forest โอเคมาที่เรื่องแรกก่อนโฮเซกิโนคุนิ ดินแดนอัญมณี ในช่วงแรกอนิเมะเรื่องนี้จะนำเสนอถึงความน่ารักของตัวละครหลัก ความสนุก ความฮาบ้างอะไรบ้าง จะทำให้ตัวละครได้เรียนรู้ถึงสิ่งต่างๆและเหตุการณ์ต่างๆที่อาจจะเกิดขึ้น แต่ยิ่งหลายตอนผ่านไปเนื้อหาก็ยิ่งบีบหัวใจเราขึ้นเรื่อยๆ ถือเป็นอีกหนึ่งเรื่องครับที่ควรหามารับชม ต่อมาครับ Plastic Memory ในโลกสมัยใหม่ที่มีการใช้หุ่นยนต์มาเพื่อทดแทนความทรงจำและการทำงานหลากหลายอย่างในอนิเมะเรื่องนี้จะพาตัวละครพระเอกของเรานำไปเจอกับหลากหลายรูปแบบและครอบครัวหลากหลายรูปแบบเช่นกัน ก็ถือเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่น่าติดตามเช่นกันครับ เรื่องต่อมาครับ Made in Abyss บอกเลยว่าเรื่องนี้ไม่ต้องพูดอะไรมาก เนื้อหาช่วงแรกที่นำเสนอ ถึงการออกผจญภัยของตัวริโกะเพื่อต้องการตามหาแม่ในหลุมแห่งอบิสแต่ยิ่งผ่านไปหลายๆชั้นหลายๆชั้นภูมิศาสตร์อากาศและสิ่งต่างๆเริ่มเปลี่ยนไปและสัตว์ประหลาดก็ยิ่งเพิ่มความโหดร้ายมากยิ่งขึ้นนั่นเอง เรื่องต่อมาครับ Somali in the Black Forest แรกของอนิเมะเรื่องนี้เป็นอนิเมะแนวออกผจญภัย ตัวละครหลักของเราจะมีชื่อว่าโซมาลีโกเลมที่เป็นผู้เลี้ยงดูเธอ ในช่วงแรกมันก็เป็นอนิเมะสดใส การผจญภัยที่สวยงามเหมือนเรื่องทั่วๆไป แต่ว่ายิ่งผ่านไปหลากหลายที่หลากหลายที่เราจะได้เห็นถึงความโหดร้ายที่เกิดขึ้นจากความเข้าใจผิดของเผ่าพันธุ์สองเผ่าพันธุ์ของมนุษย์กับเหล่าสัตว์ประหลาดนั่นเองครับ ต่อมาครับ dark ทั้งเรื่อง นี้ค่อนข้างจะพิเศษนะครับ เพราะว่าไม่ใช่อนิเมะทุกเรื่องที่จะทำให้ได้ dark ทั้งเรื่องขนาดนี้ ยังไงยังไงแล้วมันก็ต้องมีจุดให้คนที่ดูได้พักจิตพักใจกันบ้าง โดยจะมีอยู่3เรื่องด้วยกัน เรื่องแรกครับ Berserk ต้องบอกเลยครับว่านี่ถือเป็นตำนานแห่งความ dark เลยก็ว่าได้ ถึงแม้จะผ่านมาแล้วหลายปีหลายปี แต่อนิเมะเรื่องนี้ก็ยังคงความ dark ของมันได้เป็นเอกลักษณ์แบบที่สุด เรื่องราวจะเล่าถึงยุคมืดในสมัยนั้น มิดแลนด์ ยุคมืดในมิดแลนด์นั้น มันไม่ต่างจากนรกเลยครับ ผู้คนต้องเอาชีวิตรอดไม่ว่าจะเป็นการฆ่าฟัน ปัญหาด้านการเมือง ปัญหาเรื่องชนชั้นสูงและอีกมากมาย กระนั้นคนในมิดแลนด์ก็ยังรอความหวังที่ชื่อว่าเหยี่ยวขาวอยู่ เพราะพวกเขาเชื่อว่าเมื่อเหยี่ยวขาวปรากฏตัวขึ้น เหยี่ยวขาวจะนำความเปลี่ยนแปลงมาสู่มิดแลนด์ ทำให้มิดแลนด์กลับไปอยู่ในยุคที่รุ่งเรืองอีกครั้งนั่นเองครับ ต่อมาครับ Promise Neverland ถือเป็นอีกหนึ่งอนิเมะที่ทำเนื้อเรื่องออกมาได้โหดร้ายเป็นอย่างมาก มันคือเรื่องราวของฟาร์มปศุสัตว์ โดยปกติแล้ว ฟาร์มปศุสัตว์มักจะเลี้ยงหมูไก่หรือวัว แล้วแต่ว่าคนที่ทำต้องการเนื้ออะไร แต่ว่าในเรื่องนี้ฟาร์มปศุสัตว์ของเรื่องคือมนุษย์ ฟาร์มนี้มีหน้าที่ในการเลี้ยงดูมนุษย์จนเติบโต และเมื่อเวลามาถึงก็นำเด็กเหล่านี้ เด็กตัวน้อยๆที่ไม่รู้อิโหน่อีเหน่อะไรนำมากิน เป็นรากฐานให้เหล่าปีศาจยังคงสติสัมปชัญญะได้นั่นเอง ต่อมาครับเกนโคการาชิโรงเรียนของเราน่าอยู่สาเหตุที่อยู่ดีผมก็มาดูอนิเมะหน้าตาสดใสสดใสอย่างนี้ไม่ใช่อะไรครับเพราะว่าเนื้อหามันแปลกดีเรื่องนี้กล่าวถึงโลกที่โดนเชื้อไวรัสบางอย่างแพร่พันธุ์ ทุกคนที่โดนเข้าไปจะเป็นลักษณะคล้ายซอมบี้ผู้ที่มีชีวิตรอดนั้นเหลือแต่กลุ่มของนักเรียนในโรงเรียนแต่ปัญหาก็คือมันดันมีตัวละครตัวหนึ่งนี่สิครับที่ผมต้องบอกตามตรงเลยว่าสภาพจิตใจของเธอคงจะย่ำแย่เต็มทีแล้วเพราะถึงแม้ว่าโรงเรียนจะเปลี่ยนไปมากแค่ไหนเด็กสาวตัวน้อยคนนี้ก็ยังคิดว่าโรงเรียนนั้นยังอยู่ในสภาพที่ปกติ นักเรียนเรียนกันทั่วไปไม่มีปัญหาใดเกิดขึ้นสาเหตุที่เธอเป็นอย่างนี้ก็เพราะว่าเธอได้พบเจอกับเหตุการณ์ที่โหดร้ายมานั่นเองทำให้เกิดภาพหลอนภาพจำถึงวันเวลาเดิมๆถึงแม้ว่าโลกปัจจุบันจะเปลี่ยนไปมากแค่ไหนแล้วก็ตามแต่ นั่นแหละครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปในวันนี้ถ้าหากท่านผู้ชมชื่นชอบคลิปในวันนี้แล้วก็ฝากกดไลค์และกด Subscribe ให้ช่องผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามผมมาตลอดขอบคุณครับ